สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะมาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ แนวทางเข้านะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ นอยเฉพาะกิจหกสองนะคะเข้ามาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ ส่วนล่างนะคะสองเจ็ดก็หลุดไปนะคะตัววิ่งสองมานะคะ นอยพิเศษนะคะเจ็ดหกก็มานะคะ เจ็ดหก หกเจ็ดทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะส่วนล่างนะคะสามเก้านะคะหลุดไปเนาะตัววิ่งเก้ามานะคะ นอยปกตินะคะหนึ่งหนึ่งก็หลุดไปนะคะล่างสามศูนย์ก็หลุดนะคะ วี ไอ พี นะคะเก้าหนึ่งนะคะ มานะคะตารางกำลังวันเนาะเก้าหนึ่งนะคะหนึ่งแต้มเจาะไม่เข้านะคะส่วนล่างศูนย์เจ็ดนะคะก็หลุดไปนะคะสรุปเข้ามาสองนอยนะคะนอยเฉพาะกิจเข้าบนนะคะนอยพิเศษก็มาบนนะคะ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สิบสาม แต่ที่จริงแอดมินเขียนเสร็จแล้วดูสิใช้กระดาษพี่น้อง เงินหลายนะ อ่ะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี ห้า มีแปดมีหนึ่ง มีสี่นะคะวันนี้จะให้รูดใจหนึ่งก็ชอบแปดนะคะ อีกใจก็ชอบห้าทำไงพี่น้อง ใครชอบแปดรูดแปดใครชอบห้ารูดห้านะคะเนาะพี่น้องแอดมินก็จะเอา แอดมินจะเอาแปดนะคะ แปดศูนย์นะคะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น แปดเก้า แปดแปดนะคะ แปดห้า แปดสอง แปดสี่เนาะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า